That's good.
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับพีทรีวิวเสื้อบอลนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเสื้อของสโมสรสุพรรณบุรี FC ปี 2021 ถึง 2022 ตัว home นะครับ ตัวเหย้านั่นเองนะครับ ของปีนี้นะครับ คอนเซปต์ของเสื้อปีนี้นะครับ Made in สุพรรณบุรี จากเรื่องราวสำคัญแห่งประวัติศาสตร์ชาติไทย ยุทธหัตถี กลายมาเป็นแรงบันดาลใจ และลวดลายบนเสื้อแข่งเหย้าของสโมสรสุพรรณบุรี FC นะครับ เริ่มเลยนะครับ สัมผัสแรกนะครับ รู้สึกว่าผ้าก็ค่อนข้างนุ่มนะครับ บาง โอเคเลยนะครับ มาดูกันที่ โลโก้เนาะของวอลลิก มันจะเป็นงานรีดทับอะครับ งานแฟก ครับ ตาสโมสรก็เหมือนกันครับ โอ้โหทำได้สวยมากเลยเนาะ งานรีดเหมือนกันนะครับ แล้วก็สปอนเซอร์ ตรงนี้ งานแฝกหมดเลย สีขาว True แล้วก็สปอนเซอร์หลักครับช้าง ด้านขวา แขนขวาก็ไม่มีอะไรนะครับ ด้านใน ก็ไม่มีอะไร มาแขนซ้ายนะครับ ก็มีสปอนเซอร์โออิชิ อยู่หนึ่งตัว เหมือนกันกับด้านขวานะครับ แล้วก็ ตรงคอเสื้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นไซส์ L นะครับ Made in Thailand Warwick นี่ก็จะเป็นป้าย ราคาเนาะ890 บาท ครับมาดูกันที่ มันถ้าสังเกตดีๆ มันจะมีลวดลายนะครับ ตามสไตล์วอลลิก สวยครับ มาดูกันที่ชายเสื้อนะครับ เหมือนจะเป็นเทคโนโลยีในการใช้ทำเสื้อนะครับ เหมือน นำขวดพลาสติกมารีไซเคิลนะครับ ให้ระบายอากาศได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านในเนาะ ครับ ด้านในด้านนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เราไปดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรมากครับก็เหมือนเดิมเนาะก็ สัญลักษณ์ธงทีมชาติไทยตรงคอเสื้อแล้วก็สปอนเซอร์ต่างๆครับ2จุด แล้วก็เนื้อผ้าด้านหลังกับด้านหน้าเนี่ยด้านหลังมันจะไม่มีลวดลายเหมือนด้านหน้านะครับ มันจะว่างหลังโล่งนะครับ ผมไม่ได้สกรีนชื่อใครนะครับ มาดูกันที่ ชายเสื้อเนาะชายเสื้อด้านหลัง ก็เหมือนเดิมครับก็เป็นพวกสปอนเซอร์ True อุตสาหกรรมน้ำตาลสุพรรณบุรี ก็ไม่มีอะไรครับด้านหลัง เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับ เอานะครับผมก็ได้ใส่มาที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้อยู่ในเรือนร่างแล้วก็โอเคครับสวยงามเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นไซส์ L นะครับอยู่อก40นะครับ ของสุพรรณบุรีเสื้อตัวนี้นะครับ จะเป็น เกรดแฟนบอลหรือเกรด player ก็ เขาใช้เกรดเดียวกันนะครับ เขามีเกรดเดียวเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็ ถ่ายไม่ถึงนะครับก็ดู นี้ไปแล้วก่อนนะโอเคครับสวยมาก ชอบเลย โอเค ครับ สิ่งที่ผมชอบกับเสื้อสุพรรณบุรี FC ตัวนี้เลยนะครับ สิ่งแรกเลย การวางสปอนเซอร์ครับ ของเสื้อสุพรรณบุรี FC ตัวนี้นะครับ เขาวางโทนสีของสปอนเซอร์ตาสโมสร ทุกอย่างครับมันลงตัวมันดูไม่สเปะสปะดูแบบไม่มีสีโดดนะครับเนี่ยเขาเน้นโทนสีเดียวหมดเลยนะครับ พวกด้านหลังอย่างเงี้ยครับเป็นสีขาวหมดเลยเนาะสปอนเซอร์เป็นผมมองว่า มันเป็นอะไรที่ ดู perfect นะครับ ดูเรียบร้อยดู เข้าอะครับ มันดีไปหมดอะ หลายๆคนนะครับอาจจะมองว่า สุพรรณบุรีเนาะเป็นทีมนอกสายตานะครับ ที่ ผมพูดในฐานะแฟนบอลเนาะก็เราก็ไม่ค่อยได้สนใจทีมนี้เนาะ มันก็อาจจะเป็นทีมนอกสายตาของเรานะครับแต่ พอผมไปเดิน ดูเสื้อบอลไทยลีกนะครับพอไปเจอกับเสื้อ สุพรรณบุรี FC ของปีนี้นะครับผมรู้สึกว่ามันสวยน่าเก็บสะสมมากเลยนะครับผมว่าใครที่สายสะสมเสื้อฟุตบอลนะครับไม่ควรพลาดนะครับเสื้อกับเสื้อสุพรรณบุรี FC ของปี 2021 นี้ตัว home ผมว่าทั้งตัว home away แล้วก็ตัว third นะครับ สวยทุกตัวเลยนะครับสำหรับปีนี้ ผมชอบเลย คือ ก็พูดกันตามตรงนะครับ ผมก็ไม่ใช่แฟนสุพรรณบุรี FC เนาะผมยังชอบเลย ผมยัง มีเก็บไว้สักตัวนะครับ ผมอดใจไม่ไหวผมก็เลยซื้อมาเลยครับตัวนี้ ก็มารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับ ราคาสำหรับเสื้อสุพรรณบุรี FC ตัวนี้นะครับ ทั้งตัว home away ตัว third นะครับ ราคาอยู่ที่ 890 บาทนะครับผม ใครอยากมีอยากได้ก็ ไปหาจับจองกันได้นะครับ ครับสำหรับสุดท้ายนี้นะครับ พีทก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมการรีวิวเสื้อบอลตัว สุพรรณบุรี FC ตัวนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ ฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ